สบายดี มื้อนี้สิพาเลาะขี่รถผ่านเมืองหุน ขี่รถผ่านเมืองหุน ว่าสิถ่ายวิดีโอมาแต่พู้นอันเมืองปากแบงเลาะมาฮอดเมืองหุน ว่าสิถ่ายวิดีโอมาเฮอเบิ่งพาเลาะเบิ่งโซนโกย โซนมัสลี พัดอันแบตเบิดก่อนแบตเบิด <laughs> เลาะถ่ายวิดีโออยู่เมืองปากแบงฮั่นละแบตเบิดก่อนถ่ายอันไปถ่ายวิดีโออยู่แคมป์ของ ไปถ่ายวิดีโออยู่ตลาด แล้วพอดีแบตเบิด แล้วก็ซากแบตมาแต่เมืองปากแบงมาพอดีมาฮอดเมืองหุน แล้วพอดีได้แบตนะ แล้วพอดีถ่ายวิดีโอเขตเมืองหุน โอ้ยน่าเสียดายบ่ได้ถ่ายเขตโซนโกย เป็นโซนโกยที่ใหญ่ได้ มีโอกาสมาเทื่อหน้าและสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง มีโซนโกยโซนมัสลี เขตเมืองหุน โอ้ยใหญ่ๆยอมรับว่าใหญ่อีหลีได้ เป็นแนวเลิกกะติดตามไปนำกันเด้อ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเมืองหุน สำหรับเมืองหุนนี่เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสองของแขวง แขวงอันอุดมไชได้ ฮ้องแต่เมืองไส้เป็นเมืองฮ้องเมืองไส้นะนะ เพราะว่าเมืองหุนนี่นะมีกองพลที่สามได้ มีกองพลที่สาม เป็นเมืองที่ใหญ่เลยเมืองหุน แล้วก็มีโซนโกยโซนสาลีใหญ่ เมืองหุน เมืองปากแบง เมืองแบง ถ่ายวิดีโอมาเขตบ้านแฟน เขตโรงหมอกองพลที่สามพัด เสาะหาวิดีโอบ่เห็นไฟตัวนั้นแล้วมันพอดีมันลบ โอ้ยน่าเสียดาย ถ่ายวิดีโอมาแต่ทางเข้าพุ่นละ ถ่ายมาฮอดหั้นพัด ซอกหาไฟวิดีโอบ่เห็น สงสัยมันลักลบบ่ ไวรัสกินบ่หรือว่าแนวใด อันนี้แม่นโรงเรียนสงฆ์เด้อ เบิ่งซ้ายมือเฮานี่นะ เป็นโรงเรียนสงฆ์ อันนี้นี่ ทางหน้าเฮาปูนล่ะ พอดีเป็นตลาด ตลาดเมืองหุน เมืองหุนก็มีสองตลาดได้ อยู่ในใจกลางเมืองเคอๆกันนี่นะ มีตลาดกสิกรรมแด้ แล้วก็ตลาดเฮาสิเคอสิฮอดอยู่ทางหน้าเฮานี่แด้ แล้วก็มีบ่อนท่องเที่ยวอันเป็นถ้ำ ถ้ำใหญ่ได้ อยู่เมืองหุนผัดเฮาบ่มีเวลา <laughs> เวลาเข้าไปถ่ายวิดีโอเฮาเบิ่ง แล้วพอดีแต่ขี่รถผ่านแต่ซื้อ ขี่รถผ่านแต่ซื้อ พอดีเฮามีโอกาสขี่รถผ่านและถ่ายวิดีโอเฮาเบิ่งเด้อ ถ้าว่าได้มาเทื่อหน้าละสิเข้าไปถ่ายวิดีโออยู่เขตตลาดแด้ แล้วก็ไปถ่ายบ่อนท่องเที่ยวอยู่เขตถ้ำแด้ถ้ำใหญ่ อันนี้แม่นเขตตลาดละเด้อ เขตตลาด เขตตลาดเมืองหุน พูนทางในตลาดพูดก็เป็นตลาดใหญ่ได้ ตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่ คน คนหลาย ตลาดนี้คนหลาย พอเลิกก็มาจอดรถแวะซื้อเครื่องซื้อของอยู่นี่ โอ้ เพิ่นขายมะเก้ง <laughs> ขายมะเก้งตามมันแคมทาง เมืองหุนนี่ก็เพิ่นจัดสรรเมืองนี่ก็เพิ่นเริ่มปูยางอันแต่ละหอมแต่ละซอย เกือบสิครบหอมครบซอยแล้วได้ เพิ่นปูยางใหญ่อยู่ทางอันทางในอันเบื้องซ้ายเบื้องขวานี่นะ ทางหอมทางซอยเบื้องซ้ายเบื้องขวานี่ เพิ่นเฮ็ดทางยาง เกือบสิครบทุกเส้นแล้วได้ เพิ่นปูทางยางแล้วเลยถ้าว่าเฮาเลี้ยวขวาเข้าไปนี่ล่ะ ไปเซอร์ตลาดกสิกรรมเด้อ เลี้ยวขวาเข้าไปนี่ ตลาดกสิกรรม มันคือกันเลยกับตลาดเมืองหุน ตลาดกสิกรรมกับตลาดเมืองหุน ขี่รถมากประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละ ห้าร้อยเมตร แต่ตลาดกสิกรรมขึ้นไปตลาดหุนเมืองหุน ອັນນີ້ກະເບິ່ງຂວາມືນີ້ກະເປັນໂຮງໝໍ ໂຮງໝໍເມືອງ ໂຮງໝໍເມືອງ ເບິ່ງອັນຊ້າຍມືນີ້ກະແມ່ນອັນຫ້ອງການປົກຄອງ ອັນນີ້ແມ່ນຫ້ອງການປົกคອງເມືອງເດີ້ ອັນນີ້ກະແມ່ນອັນໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນເມືອງຮຸນ ເບິ່ງອັນຂວາມືນີ້ນະ ໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນເມືອງຮຸນ ເຂົ້າໄປພຸ້ນກະແມ່ນໂຮງຮຽນປະຖົມ ໂຮງຮຽນປະຖົມ ໂອ້ ອັນນີ້ແມ່ນໂຮງແຮມ ໂຮງແຮມ ຂ້ອຍຄິດວ່າຫ້ອງການຊະດອກ ບໍ່ແມ່ນ ໂຮງແຮມ ໂຮງແຮມ ເບື້ອງຂວາມືນີ້ແມ່ນອັນຄິວລົດເດີ້ ຄິວລົດເມືອງຮຸນ ຜູ້ເລີຊິໄປເມືອງໄຊກໍມາຂຶ້ນລົດຢູ່ນີ້ ເມືອງຮຸນນີ້ໄປເມືອງແບງນີ້ก็ประมาณ สามสิบหลัก ประมาณนี้แหละ ซาว ซาวปลายหาสามสิบหลักนี่แหละ แต่นี่ไปฮอดเมืองแบงนี่นะ เมืองแบงนี่ก็บ่ใหญ่ส่ำเมืองหุน เมืองหุนนี่ใหญ่ จากเมืองหุนนี่ไปฮอดอุดมไชนี่แปดสิบหลัก แปดสิบหลักนี่แหละ เฮาว่าสิแวะอั่นถ่ายวิดีโอบ่อนนั้นบ่อนนี้ผัด พอได้แต่ขี่รถผ่านได้ซื่อบ่ได้แวะถ่ายวิดีโอซ้ำ น่าเสียดายอยู่ มีโอกาสมาเทื่อหน้าละสิแวะถ่ายวิดีโอ แถวถ้ำแถวนั้นเฮ้อเบิ่ง งามได้เมืองหุนก็เป็นวิวทิวทัศน์ธรรมชาติภูผาอ้อมรอบ ถ้าว่าเฮามาถือยามฝนนี่มันเขียวคัก มันเขียวบ่ว่าจะเป็นธงมัสลี โสนมัสลีโสนโกยมันเขียวตามแคมทางหั้นนะ งามงาม อันนี้เฮามาถือยามแล้งยามหนาวยามแล้งมันละ มันละแห้งแล้งเด้ ส่วนหลายมีสางเก็บมัสลีหลายหลายเขตเมืองหุนนี่นะ นับตั้งแต่พู้นแหล เขตเมืองปากแบงไปหาเมืองแบงสางเก็บมัสลีน่ะนะ หลายแท้หลายว่า เฮาขี่รถเลาะตามแคมทางนี่นะ มีแต่สางเก็บอันมัสลีใหญ่ๆเขาเจ้าอันเฮ็ดสางเก็บมัสลี แล้วก็ไปส่งอยู่จีน มัสลีเฮ็ดโหอาหารหั้นนะ ตอนเขาเจ้ากู้มัสลีใหม่ๆน่ะโอ้โตรถ ซาวสองล้อ แล่นแซวแซวเสียได้แถวนี้นะ มีแต่รถซาวสองล้อทั้งเบิดเขาเจ้ามาแก้เอามัสลี แล้วก็แก้มาโกย มาโกยนี่ก็ เขาเจ้าบางบ่อนก็กำลังกำลังเก็บบางบ่อนก็ มันหากะเคยสิตึงหั้นนะ ຫັ້ນເດ ອັນນີ້ກໍກຳລັງຊິເອົາມາສາລີຂຶ້ນລົດໃຫຍ່ ຂຶ້ນລົດ ສິບສອງ ล้อ ເຂົາເຈົ້າແບະມາສາລີຂຶ້ນແຊວໆເມື່ອກີ້ນີ້ ນອກຈາກເຮັດນາແລ້ວ ແລ້ວກໍປູກມາສາລີ ປູກອັນມະໂກຍນີ້ກໍປູກມາສາລີນີ້ແຫຼະ ເຮັດໃຫ້ປະຊາຊົນເຂດເມືອງຮຸນມີເງິນມີຄຳຢູ່ໄດ້ ມີເງິນພໍກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນ ซื้อมิกซื้อสอซื้อส่งซื้อเซอเฮอลุส่งลุเฮน ອັນນີ້ກໍເປັນຕະຫຼາດນ້ອຍ ຕະຫຼາດນ້ອຍ ຢູ່ເບື້ອງນັ້ນຂວາມືເປັນຕະຫຼາດນ້ອຍ ເພິ່ນຂາຍຜັກຂາຍໝີ່ ແລ້ວກໍມີເປັດມີໄກ່ພ້ອມ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ຂໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໄດ້ເດີ້ ຂໍຂອບໃຈ.